นี่พี่ว่าพี่หน้าดุแล้วดูถ้าเทียบกันกับไฟหน้าของไททันดุมากนะครับผมเฉียบคมสุดๆ 3,000เลยน้องเหวินเป็นไง วันนี้พามาดูแบรนด์รองอีกเหมือนเดิม Mitsubishi Triton ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 PLX นะครับผม ดูครับ ดูความเนียนความงามความกริบนะครับผม ใหม่ๆเดิมๆนะครับผม ราคาเงินสดคันนี้นะครับผม 389,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้นะครับ 389,000 บาท มารับรถเอาเป็นเจ้าของไปเลยนะครับผม ถ้าสมมติว่าไม่มีไม่อยากซื้อเงินสดนะครับ อยากได้เป็นเงินผ่อน ถามเข้ามาว่าดาวได้ไหมดาวได้หรือเปล่าต้องดาวแพงหรือเปล่าไม่ต้องดาวแพงครับ ดาว7 บาทนะครับผมรับรถกลับบ้านนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับ แล้วแถมฟรีประกันภัยให้ด้วยเป็นไงสุดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันดีกว่า เป็นไง สวยงามครับคันนี้รถใหม่ๆเลยปี 65 ใครได้ไปโคตรดี แล้วที่สำคัญดูเลขไมล์คันนี้เลย 3,000เลยน้องเหวินเป็นไง จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อย แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม ข้างในก็จะแบบนี้เลยกว้างขวางสวยงามนะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจมังกร ชาแนลได้เลยนะครับผม หรือเบอร์โทรศัพท์นี้เลยครับ 0834643377 นะครับ เซลล์เจ๋งยินดีให้บริการครับผม ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรให้คำตอบได้หมด สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วแบบอยากจะมีรายได้นะครับผมเอารูปรถจากเต็นท์มังกรนะครับไปโพสต์เรามีค่าแนะนำให้อีกนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับผมก็ติดต่อเจ๋งเข้ามาได้เลยนะครับผมสุดอยู่แล้วใครไม่เจ๋งผมเจ๋งครับมังกรดาว7 บาทครับสำหรับคันนี้นะครับอีกรอบหนึ่งทัวร์รายละเอียดนะครับราคาเงินสด 389,000 บาท แล้วผ่อนแค่ 6,977 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบฟรีประกันภัยและดาวแค่7 บาทเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านต้องเต็นท์มังกรครับผมวันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ